คุณฟลุก คุณฟลุกกี้ คุณฟลุกแล้วกันนะ ฝังเข็มไม่เป็น ประจำเดือน แปลว่าฝังเข็มแล้วเป็นเหตุ ทำให้ประจำเดือนไม่มา ใช่ไหม เอาอ่านให้จบก่อน ฝังเข็มไม่เป็นประจำเดือน มาปีแล้วค่ะ แต่พอไปฉีดวัคซีนมา เป็นประจำเดือนนานจน จะเป็นเดือนแล้วค่ะแบบนี้ ผิดปกติไหมคะ และขออนุญาตแปลไทยเป็นไทยก่อน แปลว่าไปฝังเข็มมา ปรากฏว่า ผลของมันคือ ประจำเดือนทุกเขื่อนพังเนี่ยมันไม่เป็นมันไม่มาเลย แต่พอเวลาไปฉีดวัคซีนแล้ว ปรากฏว่าประจำเดือนมาเยอะเหลือเกิน จนมาเป็นเดือนๆแล้วไม่ยอมหยุดเลยทุกๆวัน ถ้าเป็นแบบนี้ถามว่าปกติไหม มันจะไม่ผิดได้ไงมันจะผิดเป็นปกติได้ไงล่ะใช่ไหมฮะ เอาเราที่ผ่านมาแล้วแล้วไป นะอย่าไปขุดค้น ฝอยหาตะเข็บ โอเคนะแล้วมาปรับแก้ตรงนี้ดีกว่าว่า PE ของพลังงานบริสุทธิ์ของลุงนั้นจะช่วยให้ประจำเดือนมาเป็นปกติหรือไม่ เวลานี้มันหนักหนาสากันเพราะมันเป็นมาทุกวัน28 30 วัน โอ้โหจะอยู่ไงวะเนี่ย ไม่รำคาญเลยพี่ฮะ ขนาดลุงได้ยินลุงรำคาญเลย ตัวเองจะรำคาญขนาดไหน ลุงไม่แซบเอาเป็นว่าต่อไปนี้ทุกเดือนไม่เกินพัง อย่างมากก็3 วันก็พอแล้ว มาทีก็ประมาณ200 ซีซี อย่าให้เกิน3เกิน3เลือดหมดอีกต่างหากแน่ว่าเป็นผู้ยังกับว่าเป็นเจ้าของร่างกาย <laughs> นะ ดื่มน้ำก่อน น้ำประจำเดือนเป็นน้ำดื่มก่อนปึ๊บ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 น่า เสร็จแล้วก็สูดหายใจเข้าไปลึกๆกล้มนานๆ เกร็ง เกร็งหน้าท้องกดหน้าท้องกดกดกดเปิดยืดตัวเข้ามานะเรื่องแค่นี้เองเรื่องปรับจะเดือนมีแค่นี้แต่มีข้อแม้ว่าทำตาม step by step ที่ลุงบอกนะครับกดเข้าไปยืดตัวแป๊บเดียวโอ้โหเขาเนี่ยสาวตามเลย เขาแบบตามโยกเยกแบบนี้ ให้ท้องให้มดลูกมดหลานมันจะได้รับสัญญาณจากเสียงลุงกินเสียงลุงให้ได้ ดมเสียงลุงให้ได้ ดูดเสียงลุงให้ได้ แล้วจะรู้ว่าเสียงลุงนั้นมีพลานุภาพขนาด